สวัสดีครับวันนี้เรามารีวิวไดโนเสาร์แกะกล่องกันนะครับ นี่เป็นตัวใหม่นะครับ สีแดงที่อยู่ในกล่องนะครับ นี่เป็นแบบนี้อันนี้สีน้ำตาล brown สีน้ำตาล green สีเขียว pink สีชมพู อันนี้ก็เป็นตัวใหญ่ เดี๋ยวเรามาวิ่งกันเอาแกะตัวนี้ก่อนเลย ในกล่องมันจะเป็นลักษณะนี้นะมี3สี green brown red นี่ dinosaur นี่ นะ นี่ เข้ามาแจมวงซะหน่อย งำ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  นี่ด้วยเข้ามาแจมวงซะหน่อย dog green elephant ช้าง blue cow buffalo โอเค บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน บ๊ายบาย